Test ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับกับเจ้าเครื่องนี้นะครับผม
ไปกินกับไปนั่น
น้ำเงินมุกน้ำเงิน
ที่มันให้
น้ำเงินประกายมุกน้ำเงินนะครับ
3 ล้าน3 ล้านเอ้ยเดือนหนึ่งก็ปีนึง
นี่ก็ติดฟิล์มกันรอยข้างเครื่องมาแล้ว แล้วก็กันฟิล์มกันน้ำยาลงจอครับเป็นจอสีในตัว
อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
โอเคครับมา test การใช้งานครับ
ลิดาถูกลอบฆ่าปิดปาก
ไม่คิดว่าเมียมันจะร้ายขนาด
อ๋อฉันเจอและลิดานะ
ตัวนี้เป็น 2K นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น Powder Coat ฮะทอแลมโบ ครับหน้าจอติดปกตินะครับผม กันน้ำยาลงเป็นจอสีฮะ สีเงินแถมฟรีกันไปครับ หน้าจออ่านปกติจอติดนะครับค่าโอห์มอ่านปกติ ปรับบัตรขึ้นปรับบัตรลง
ไหว้แล้ว
ปรับบัตรขึ้น
ยอมรับผิด
ขึ้นลงปกติครับ
แล้ว
ค่าโอห์มก็อ่านปกติโอเคครับ
สุดาวันกับคุณ
ดูการยิงไฟ
เป็นคนบังคับให้ลิดาทำค่ะ
เธอว่าไง นี่เธอกำลังจะบอกว่าลูกกับเมียฉันเป็นคนโกงเงินบริษัทตัวจริงอย่างนั้น
ลิดาพูดจริงๆค่ะ
ไม่เหรอเชื่อ
หลักฐานทั้งหมดอยู่ตรงนั้นไงคะ
โอเค ใช้งานปกติครับ
ถ้าเธอโก
อันนี้ก็สติ๊กเกอร์ดำนะ
ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
แถม inner ไป
ลิดาสาบานเลยค่ะ
inner ดำตัดเข้า
ว่าไม่ได้โกหก
ผมว่าเราควรตรวจสอบทุกอย่างอีกครั้งให้แน่ใจดีกว่า
จบการใช้งานครับผมจบการ test ครับ
ลิดายินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างเลย